ผมโดนพี่มิวขโมยผลเสือ4ผลครับถาวรด้วย อันนี้ยิ่งมโนไปใหญ่ครับ แสดงว่าคนคนนี้ไม่เคยมีผลเสือถาวรนะฮะ ผลถาวรมันมีอยู่ในตัวได้แค่ผลเดียวนะครับ มันไม่สามารถเก็บได้นะฮะ สำหรับคลิปนี้นะฮะ ผมจะต้องออกมาขอโทษทางด้านของน้องมิวเลยครับ หลังจากที่ผมลงคลิปก่อนหน้านี้ไปนะฮะ ที่มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าน้องมิวไปโกง อย่างนั้นอย่างนี้ บอกว่าน้องมิวหลอกให้เสียผลถาวร ผลนั้นผลนี้ หลอกว่าน้องมิวหลอกให้เติม Robux ให้ เยอะมากอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วคนเหล่านั้นนะฮะก็แค่ปั่นกระแส อยากให้ผมเนี่ยเอาตัวเองออกคลิป หรือพูดง่ายๆ แค่ได้เห็นคอมเมนต์ตัวเองออกคลิปเนี่ยก็คงจะดีใจดีดากันมากแล้วมั้ง โดยที่ไม่คำนึงถึงความรู้สึกของน้องมิวเลยนะฮะ ก่อนอื่นเลยสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมต้องขอบอกแบบนี้ว่าผมไม่ได้เข้าข้างน้องมิวในสิ่งที่น้องมิวทำกับผม หรือว่าพฤติกรรมแย่ๆของน้องมิวนะฮะ แต่สำหรับคลิปนี้ผมต้องออกมาปกป้องน้องมิวครับ เพราะว่าน้องมิวเนี่ยโดนเพื่อนๆนะฮะใส่ร้ายเยอะมากนะฮะ ทุกคนเหมือนกับว่ารอเวลาโจมตีน้องมิวอ่ะ เหมือนกับฉวยโอกาสด่าทอฉวยโอกาสทำให้น้องมิวเนี่ยโดนกลั่นแกล้งนะฮะจากคลิปของผมนะฮะ และเชื่อไหมว่าหลังจากที่ผมลงคลิปล่าสุดไปนะครับ ก็ยังมีคอมเมนต์ของพวกที่อยากให้ผมเนี่ยเอาข้อความเหล่านั้นนะฮะมาออกคลิปนะฮะเยอะมากครับ มโนไปเยอะมากนะฮะ มโนแบบน้องมิวหลอกผม 10,000 บาท ผลนั่นผลนี่ ผลถาวร หลอกให้ผมเติมให้เยอะมากเลย เยอะมากครับ จนผมอยากถามพวกคุณนะฮะ พวกคุณอยากออกคลิปถึงขั้นยอมโกหกกับเรื่องแบบนี้เลยเหรอครับ โอเค ถ้าเกิดว่าพวกคุณนะฮะอยากออกคลิป อยากให้ผมเอาข้อความของพวกคุณเนี่ยมาออกคลิปนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปอ่านให้ดูครับ แต่ผมขอว่าพวกคุณเลยก็แล้วกันว่าทำไมพวกคุณถึงตอแหลและมโนได้ขนาดนี้ครับ บางคนอาจจะสงสัยนะว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้ ทั้งที่คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็พูดเองไม่ใช่เหรอว่าน้องมิวเนี่ยมาหลอกเอาผลปีศาจถาวร ผลนั้นผลนี้กับเพื่อนๆ FC ของผม ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ครับ คอมเมนต์ทั้งหมดเนี่ยเป็นคอมเมนต์ที่กลั่นแกล้งน้องมิวทั้งนั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะไปอ่านคอมเมนต์เหล่านั้นให้ดูครับ และผมจะเข้าตัวละครของน้องมิวให้ดูเลยว่าในตัวละครของน้องมิวนะฮะไม่มีผลปีศาจเหล่านั้นเลย หรือว่า Robux เลยที่บอกว่าไปหลอกเอาเขามานะครับไปดูกัน เอาละครับผมและนี่คือคลิปล่าสุดนะฮะที่ผมลงไปเมื่อวานนี้นะฮะมาเดี๋ยวผมจะอ่านให้ท่านผู้ชมได้รับฟังกันเลยว่ามีใครบ้างนะที่มาตอแหลในคลิปนี้นะครับซึ่งบอกเลยว่าคอมเมนต์เยอะมากครับอาจจะอ่านไม่หมดทุกคอมเมนต์นะฮะโอ้โหคอมเมนต์ 1,482 คอมเมนต์ครับล่าสุดนะตอนนี้นะฮะผมโดนน้องมิวขโมยรหัสไปครับอันนี้ก็มโนผมโดนหลอกผลเสือถาวรแล้วอีก 5,000 Robux อันนี้ก็มโน ผมผุน้องมิวหลอก 200,000 บาทจะบอกว่าผมถูกน้องมิวหลอก 200,000 บาทใช่ไหมก่อนที่จะถูกหลอกนะฮะไปพิมพ์ภาษาไทยให้มันถูกก่อนนะครับอันนี้ก็มโน 100% ครับผมโดนพี่มิวขโมยผลเสือ4ผลครับถาวรด้วยอันนี้ยิ่งมโนไปใหญ่ครับแสดงว่าคนคนนี้ไม่เคยมีผลเสือถาวรนะฮะผลถาวรมันมีอยู่ในตัวได้แค่ผลเดียวนะครับมันไม่สามารถเก็บได้นะฮะพี่น้องมิวเอารหัสผมไปผมเข้าไม่ได้ผมโมจิตื่นอันนี้ก็มโนครับผมโดนเอาผลถาวรไป10ผลอันนี้ก็มโนแน่นอนครับผมโดนหลอกเอา 10,000 Robux อันนี้ก็มโนครับผมโดนน้องมิวหลอกไป 1,000 บาทและผลเสือถาวรและผลมังกรถาวรและโมจิถาวรอันนี้ก็มโนครับ โอเคท่านผู้ชมครับงั้นเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะฮะคอมเมนต์มันเยอะมากครับผมไม่อยากอ่านหมดนะฮะสำหรับใครที่อยากจะมาอ่านคอมเมนต์รั่วๆของพวกเอ๋อๆนะฮะก็มาคอมเมนต์ได้ครับด้านล่างใต้คลิปนะฮะคือแบบพวกคุณแม่งโคตรใจร้ายอ่ะใส่ร้ายกันแรงมากนะฮะ และถ้าเกิดจะถามว่าทำไมผมถึงมั่นใจขนาดนั้นว่าน้องมิวไม่ได้หลอกเอาผลถาวรหลอกเอา Robux จากเหล่าคนที่คอมเมนต์เหล่านั้นผมมีหลักฐานครับตอนนี้นะฮะผมได้ติดต่อไปหาพี่คิวแล้วและผมขออนุญาตเข้ารหัสของน้องมิวนะฮะมาดูกันสิว่ามันจะมีไหมกับสิ่งที่คนเหล่านั้นคอมเมนต์นะครับถ้าเกิดว่าไม่มีพวกคุณหมาเลยนะฮะโอเคไปดูรหัสของน้องมิวกันครับไป เอาละท่านผู้ชมครับตอนนี้นะฮะผมก็เข้ามาในรหัสของน้องมิวแล้วมีคนบอกน้องมิวหลอกเอาผลเสือถาวร4ผลผลมังกรถาวรผลโมจิถาวรหลอกเอา Robux หลอกเอานั่นหลอกเอานี่ไหนมาดูกันสิว่าที่พวกคุณพูดมาเนี่ยมันมีในตัวน้องมิวสักอย่างหรือเปล่ากดมาที่เมนูไปที่ไอเทมผลปีศาจในตัวของน้องมิวนะฮะน้องมิวเก็บผลปีศาจได้แค่1ผลในตัวนะแค่บอกว่าหลอกเอาผลเสือ4ผลนี่ก็ไม่ถูกแล้วนะฮะมันจะเก็บยังไงนะครับร้านค้าครับมีคนบอกหลอกเอาผลเสือถาวรผลโมจิถาวรผลมังกรถาวรผลพิษถาวรผลนู่นนี่นั่นถาวรนะฮะเข้ามาเช็คในตัวครับผลถาวรที่น้องมิวมีนะฮะมีแค่ผลปีศาจที่ผมซื้อให้ครับนั่นก็คือผลพระอันนี้ผมซื้อให้ผลเลิฟอันนี้ผมซื้อให้มีแค่2ผลนี้ครับแล้วดูผลอื่นไม่มีมาดูผลเสือผลเสือมีไหมผลเสือก็ไม่มีครับไม่ใช่ถาวรนะฮะมังกรก็ไม่ใช่ถาวรบิ๊กมัมก็ไม่ถาวรกราวิตี้ก็ไม่ถาวรไม่ใช่กราวิตี้ผล control ผลพิษก็ไม่ถาวร ผลเงาก็ไม่ถาวร โมจิก็ไม่ถาวร กาวิตี้ก็ไม่ถาวร snow ก็ไม่ถาวร ตีนหมีก็ไม่ถาวร สายฟ้าก็ไม่ถาวร ประตูก็ไม่ถาวร ฟีนิกซ์ก็ไม่ถาวร ได้ก็ไม่ถาวร มีแค่ผลพระกับผล love เท่านั้นที่ผมซื้อให้ และ2ผลนี้ผมมีหลักฐานนะครับว่าผมซื้อให้เพราะว่าผมอัดคลิปลงตอนที่ผมซื้อให้ เพราะงั้นแล้วคุณจะมโนบอกน้องมิวหลอกเอาผลพระผมถาวรไม่มีครับ ถามจริงไอ้คนที่มโนบอกว่าน้องมิวหลอกเอานั่นเอานี่เนี่ย 10,000 บาท 20,000 บาท 30,000 บาท ถามจริงครับพ่อแม่ให้ตังไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่ครับถึง200ไหมสำหรับคลิปนี้นะฮะถึงจะบอกว่าผมออกมาปกป้องน้องมิวแต่ผมไม่ลืมสิ่งที่น้องมิวทำกับผมนะครับน้องมิวยังเป็นคนที่ไม่น่ารักสำหรับผมครับแต่ที่ผมออกมาทำคลิปนี้เพื่อที่จะมาปกป้องน้องมิวนะฮะจากพวกฉวยโอกาสด่าทอฉวยโอกาสโจมตีน้องมิวนะฮะพวกคุณแม่งไม่มีหัวใจเลยพวกคุณคอมเมนต์เอาสนุกบางคนมโนเพื่ออยากจะให้ผมเอาคอมเมนต์ตัวเองมาออกคลิปพวกคุณแม่งไม่โตเลยอ่ะพวกคุณไม่ได้สำนึกเลยอ่ะแค่พิมพ์เอาสนุกอ่ะพวกคุณแม่งแย่มากเลยนะจริงแหละน้องมิวนะฮะอาจจะเป็นคนที่ไม่น่ารักในสายตาทุกคนนะฮะแต่เรื่องไหนจริงไม่จริงทุกคนก็ควรจะคอมเมนต์ตามความจริงนะฮะไม่ใช่มโนขึ้นมาแล้วไปหลอกคนอื่นว่าตัวเองโดนนั่นโดนนี่ผมไม่ใช่ควายนะครับ ถ้าผมไม่ไปเช็คเนี่ยผมก็โอ้โหร้ายกาจนะต้องบอกอย่างนี้เลยร้ายกาจมากนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะเข้าไปคุยกับน้องมิวครับตอนนี้ทักแชทเฟซบอกน้องมิวละเดี๋ยวให้น้องมิวเข้าเกมมาคุยกันผมจะได้ขอโทษน้องมิวนะฮะโอเคปะเดี๋ยวเราย้ายห้องอีกรอบหนึ่งครับ น้องมิว ครับพี่แหม <laughs> เอาไงดีเนาะทีนี้พี่ขอโทษนะ ที่พี่ลงคลิปนั้นไปอ่ะจะกลับมาหาหนูแล้วเหรอเปล่าอ้าวอะไรล่ะ ที่พี่ลงไปอ่ะเพราะพี่ไม่รู้จริงๆว่ามีคนปั่นหนูบอกพี่แล้วไม่ได้ทำพี่ขอโทษพี่เข้าใจหนูผิด แต่หนูอยากได้แต่พี่นะ อยากได้แต่กับพี่ใช่ไหมเอาง่ายๆก็คือไม่เคยหลอกคนอื่นแต่หลอกพี่คนเดียวว่างั้นเถอะไม่โกรธพี่นะ ไม่ค่ะโอเคเห็นไหมทุกคนน้องมิวเขาก็มีมุมน่ารักของเขานะครับเพราะงั้นแล้วเนี่ยใส่ร้ายน้องมิวอ่ะพวกคุณอ่ะใจดำนะ พี่กลับมาคบกับหนูได้เปล่าไม่ได้นะคะไม่ได้ พี่จะกลับไปคบกับพี่เข้าหุงแล้ว พี่ทั้งหล่อทั้งรวยมันแน่นอนอยู่แล้วครับนะนะนะ <laughs> ไม่ได้ ไม่เอา หนูอยากได้พี่ พี่ไม่อยากได้หนูไม่เอา โอเคงั้นพี่ไปก่อนนะพี่ต้องนอนแล้ว เดี๋ยวอะไรอีกเหรอ พี่แค่มาขอโทษเดี๋ยวพี่ก็ไปแล้ว พี่บอกพี่คิวว่าจะฉลอง1 ล้านซับยังไม่ถึงเลย ยังไม่ถึงเลย ให้หนูไปนอนบ้านพี่ได้ไหม ใกล้ถึงแล้ว งั้นมากับพี่คิวนะ เผื่อได้อัดคลิปฉลอง โอเคหาเรื่องมาบ้านกูอีกแล้ว โอเคท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมแค่มาแก้ต่างให้น้องมิวนะฮะเพราะว่ามีคนใส่ร้ายเยอะมากมันไม่น่ารักนะครับเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่น่ารักในสายตาทุกคนแต่ก็ใช่ว่าทุกคนจะไปใส่ร้ายเขาแบบนั้นนะฮะค่ะหนูยอมเอา ไปงั้นก็สำหรับคลิปนี้คงมีเพียงแค่นี้นะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมกันจนจบครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ แล้วทำอะไรวะน่า ไปละ